สำหรับการสอนภาษาไทยนั้น ไม่ว่าสังคมโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตาม กระบวนการในการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ก็ยังคงมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็น ในด้านของการสื่อสาร การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนให้มีประสิทธิภาพ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 กระผมนายสุเมธเมธาวรนนท์อายุ 37 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชานิเทศศาสตร์และสาขาวิชาภาษาไทยและการสื่อสาร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครูสาขาการศึกษา ระดับปริญญาโทสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชันตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา สำหรับงานด้านการปฏิบัติการสอนกระผมได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 ครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะหน้าที่พลเมืองและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัยกระผมรักษาวินัยอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นด้านการมาปฏิบัติงานการแต่งกายด้วยชุดที่สุภาพเรียบร้อยการปฏิบัติตนในทุกๆด้านอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรมกระผมยึดหลักสังคหวัตถุสี่ในการดำเนินชีวิตและนำมาใช้สอนเด็กนักเรียนและส่งเสริมกิจกรรมระหว่างบ้านวัดและโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครูกระผมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในจรรยาบรรณวิชาชีพครู 4. เศรษฐกิจพอเพียงกระผมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการดำเนินชีวิตและนำมาใช้สอนเด็กให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 5. จิตวิญญาณความเป็นครูและสำนึกในหน้าที่ความรับผิดชอบในหน้าที่ความเป็นครูกระผมปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในทุกๆด้าน 2. ด้านการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอนกระผมใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning ในการสอนนักเรียนโดยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนกระผมส่งเสริมบรรยากาศในห้องเรียนให้น่าเรียนมากยิ่งขึ้นโดยการจัดห้องเรียนให้ดูสดชื่นและให้เกิดมุมต่างๆในห้องเรียนเพื่อส่งเสริมนักเรียนในทุกๆด้าน 3. การพัฒนาตนเองกระผมพัฒนาตนเองในช่วงโควิด -19 โดยการอบรมออนไลน์เกี่ยวกับหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน 4. การทำงานเป็นทีมกระผมช่วยเพื่อนทำงานเป็นทีมในทุกๆด้าน และทุกคำสั่งของโรงเรียน 5. การปฏิบัติตามภารกิจของสถานศึกษากระผมปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด และ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยีกระผมนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น และให้ได้ประสิทธิภาพอย่างมากที่สุด
ในด้านของการจัดการเรียนการสอน การเตรียมการเรียนการสอนเป็นภารกิจสำคัญของครูผู้สอนนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้สอนทราบล่วงหน้าว่าจะสอนอะไร เพื่อจุดประสงค์ใด สอนอย่างไร ใช้สื่ออะไร และวัดผลประเมินผลโดยวิธีใด เพื่อจะส่งผลให้การเรียนการสอนดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับขั้นการสอนนั้น ผมจะเน้นสอนภาษาไทยให้สู่มาตรฐานสากลในศตวรรษที่ 21 มากขึ้น โดยให้สอดคล้องกับบันได 5 ขั้นของการพัฒนาการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล โดยเริ่มจาก 1. ขั้นตั้งคำถาม สมมุติฐาน 2. การสืบค้นความรู้และสารสนเทศ 3. ขั้นการสร้างความรู้ 4. ขั้นการนำการสื่อสารและนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ และ 5. ขั้นบริการสังคมและจิตสาธารณะ จากนั้นขั้นสรุปผมก็จะตรวจสอบว่าผู้เรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ถ้าหากผู้เรียนยังไม่เข้าใจ ก็จะต้องเพิ่มเติมในส่วนใดให้มากยิ่งขึ้น
สวัสดีวันนี้เกิดชาสรรพนามที่เราใช้ทำนั้นใครอะไร มีนานูนยังไง มีนานูนกิริยาเป็นคำกรรมวิกกิริยาเป็นอย่างไรคือกิริยาถูกเพาะถูกส่วนคือพวกเราต้องจำให้มัน